โอเคสวัสดีครับทุกคนวันนี้โค้ชต้อมอยู่ที่จังหวัดชัยนาทครับวัดทรงเสวยนะฮะถ้าใครเป็นสายมูจะต้องรู้จักที่นี่นะฮะนี่เลย ไอ้ส้มฉุนนั่นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะฮะ บริเวณวัดก็ สวยงามน่ารักมากนะครับเป็นบรรยากาศที่ดีมากวันนี้ดีมากเลยคนแบบ ไม่ค่อยแน่นนะฮะดูแบบสบายๆ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันฮะ นี่เราเข้ามาด้านในแล้วนะ ด้านหน้า
ดูของต้องไหว้พระก่อนปะไปไหว้พระก่อน
นะฮะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณแบบเรือนไทยนะครับ โอ้เข้ามาก็รู้สึกแบบว่า ถึงความขลังเลยนะ ตรงนี้ครับเราจะมากราบนมัสการ หลวงพ่อก่อนนะครับ ท่าน
ย้อย
พระครูวิชัย
หุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่ศุขเข้าไปดูไหม
ไป ก่อนที่เราจะไป ขอพรกับไอ้ส้มฉุนนะครับเดี๋ยวเรามา นมัสการ หุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่ศุขนะฮะ
ไปเรียกไป
นี่แหละ อะไรนะ ไอ้ไข่
ใช่ครับถ้าก็ไม่ผลได้แต่ว่า ต้องถึงข้างใน
ดูสิ ของเยอะมากนะฮะนี่คือของเล่นที่เขา เอามาถวายเอามาแก้บนกับไอ้ส้มฉุน นี่คือน่าจะเป็นชุดไหว้ป่ะ เราไม่เข้าทีม
นะครับนักท่องเที่ยวที่ลงรถนะครับท่านสามารถมาใช้ห้องน้ำในตลาดชุมชนนะครับกันได้เลย ส่วนเด็กหนุ่มก็จะอยู่ด้านหน้านะครับ
คืออะไรอ่ะขนมอะไรอ่ะ อืม พ่อค้าน่ารักจัง เออ นี่น่ากินกว่าเมื่อกี้อีก20 บาท
นี่ต้องเก็บ
อ่าเอาแล้ว
ประชาสัมพันธ์นะครับ น้องๆหนูๆนะครับ สามารถไปรับของ ไปรับขนมได้นะครับ ที่หน้าสำนักงานนะครับ หน้าสำนักงานวัดทรงเสวยนะครับ สำหรับเด็กๆนะครับน้องๆ
แป๊บหนึ่ง ใช่ใช่นี่สถานที่ที่น้องจมน้ำเสียชีวิต อ๋อนี่เราไม่รู้นะ เออ อ๋อโอเคโอเคนี่คือที่มาที่ไปเป็นแบบนี้ ก็คือท่าน้ำนี้
ก็เลยปิดไม่ให้คนลง เด็กวัดอาจจะซน
อืมอืมอืม
นี่ส้มฉุนอยู่ในบ้านหลังตัวเล็กๆเอง
120 ปีแล้วนะ สิ